ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป crop เอาได้
อืม เขินอะ ลูกหมีนั่งอยู่เฉยๆนั่งเงียบๆ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาว sarochi พงศ์สุปานี ตำแหน่งครู โรงเรียนพนมสารคามพนมดุลวิทยา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิศวกรรมเคมี มหาวิทยาลัยบูรพา ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนรายวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาเคมี รหัสวิชา ว30223 ประกอบไปด้วย 3 หน่วยการเรียนรู้ ได้แก่ แก๊สและสมบัติของแก๊ส อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี และสมดุลเคมี เนื้อหาสาระในการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แก๊สและสมบัติของแก๊ส ประกอบไปด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตร ความดัน อุณหภูมิ และจำนวนโมลของแก๊ส กฎแก๊สอุดมคติและความดันย่อย ทฤษฎีจลน์และการแพร่ของแก๊ส รวมถึงการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับแก๊สและสมบัติของแก๊ส สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ คือนักเรียนขาดแรงจูงใจ ขาดทักษะการคิด การสื่อสาร ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น รวมถึงไม่มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ประกอบกับเนื้อหาวิชาเคมี มีลักษณะเป็นนามธรรม ยากต่อการอธิบายให้เข้าใจ ขาดสื่อในการดึงดูดความสนใจ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ไม่ยั่งยืน ไม่ได้รับการฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จะเห็นได้ว่าจากปัญหาข้างต้นมีปัจจัยจากหลากหลายสาเหตุ วิธีการพัฒนาผู้เรียนจากปัญหาที่เกิดขึ้น ในฐานะครูผู้สอน และคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกันศึกษา วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ไขและปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ด้วยการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ค้นหาคำตอบ และทำให้เกิดประสบการณ์ตรง สนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ และใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning จึงใช้กิจกรรมการทดลองเรื่อง การแพร่ของแก๊สแอมโมเนีย และแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แก๊สและสมบัติของแก๊สเรื่องทฤษฎีจลน์และการแพร่ของแก๊ส เนื่องด้วยสารที่มีสถานะแก๊ส จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลน้อยมาก เคลื่อนที่ได้ทุกทิศทาง รูปร่างและปริมาตรไม่คงที่ ผู้เรียนมองไม่ออก และเป็นเรื่องยากในการทำความเข้าใจ ถ้ามีการสอนแบบบรรยายเพียงอย่างเดียว ส่งผลให้เกิดองค์ความรู้ที่ไม่คงทน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ในการเรียนต่ำ ในการจัดการเรียนการสอน ครูจึงปรับเปลี่ยนบทบาทของตนเอง เป็นผู้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ เน้นการลงมือปฏิบัติ กระตุ้นให้เกิดคำถาม ข้อสงสัย ทำให้เกิดการค้นหาคำตอบได้ โดยการสืบเสาะผ่านกิจกรรม ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้มากที่สุด และเกิดปฏิสัมพันธ์มากขึ้นด้วย เริ่มจากการแบ่งผู้เรียนออกเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ 4-5 คน เพื่อส่งเสริมทักษะในทศวรรษที่ 21 ด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหา และฝึกความรับผิดชอบในการทำงาน สำหรับกระบวนการเรียนการสอนเริ่มจากการทบทวนความรู้เดิม การตั้งคำถาม การฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยการทดลอง การแพร่ของแก๊สแอมโมเนีย และแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ โดยกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติ เรียนรู้ผ่านการคิดขั้นสูง สามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้และสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นด้วยตนเอง ผู้เรียนได้ทำงานเป็นทีม แบ่งบทบาทหน้าที่การทำงาน รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ฝึกทักษะการสื่อสารและกล้าแสดงออก ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ๆ จากการเรียนรู้ด้วยตนเอง การวัดและประเมินผล ดิฉันได้วัดและประเมินผู้เรียนเป็นระยะระยะ ใช้เทคนิคที่หลากหลาย การฝึก แบบฝึก แบบบันทึกกิจกรรม และแบบทดสอบเป็นต้น จากกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้น มีความสนใจ มีความสุขในการทำงาน ได้ระดมสมอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีการพัฒนาความรู้หรือการแก้ไขปัญหา เกิดทักษะกระบวนการต่างๆ มีคุณลักษณะเป็นไปตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาเคมี สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลการประเมินการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 แก๊สและสมบัติของแก๊สจากนักเรียนจำนวน 41 คน ผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 97.5 ของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งสูงกว่าเป้าที่กำหนดไว้คือร้อยละ 60 และทั้งหมดนี้คือสภาพปัญหาที่มา แรงบันดาลใจ และแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ พอ พอไหม เร็วไหม รัวมาก